พจนานุกรมศัพท์บาลีไทย ฉบับพกพา จัดทำโดยมีการเรียงลำดับศัพท์ภาษาบาลี เป็นไปตามลำดับอักษรของภาษาบาลี กล่าวคือเริ่มด้วยสระกร ตามด้วยพยัญชนะวรรคและพยัญชนะเศษวรรค สำหรับในการแปลศัพท์ภาษาบาลีสู่ภาษาไทย ได้รักษาความหมายแบบดั้งเดิมของภาษาบาลีเอาไว้บ้าง และได้เพิ่มเติมด้วยภาษาสมัยใหม่บ้าง